ฝนกระหน่ำทั้งวันทั้งคืนตกดีเกินคาด โดยเฉพาะภาคอีสานตอนล่าง สิบสอง มกราคมยังมีฝนมากอีกเป็นวันสุดท้ายค่ะ ลมเริ่มแปรปรวน ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่านภาคใต้ตอนล่างไปอยู่บริเวณหัวเกาะสุมาตราแล้วทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองค่ะ ติดตามสภาพอากาศกันต่อต่อจากนี้ฝนจะแล้งและฝนจะกลับมาตกอีกวันไหน ส่วนลมหนาวกำลังแรงรอบต่อไปจะอยู่นานถึงเมื่อไหร่ หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ประเทศฟิลิปปินส์จะส่งผลต่อไทยหรือไม่ ติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ชาวบ้านตาดำๆและ Facebook ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ คลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมค่ะวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง ที่ไหนมีฝนตกที่ไหนอากาศหนาว อย่าลืมแจ้งข่าวไว้ที่คอมเมนต์ด้วยนะคะ จากอิทธิพลของ